สวัสดีครับวันนี้ผมวิชัย ptt นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับสาลี่ลากวัวนะครับคันนี้ก็ เสริมระแนงขึ้นมาให้อีก1ชั้นนะครับเพื่อให้กับ ลากวัวแล้วมันไม่รอดนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังขามันอยู่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ สูงนะครับพอดีคันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มระแนงขึ้นมาอีกนะครับ ก็เพิ่มราคาเป็นอยู่ที่ 52,000 บาทนะครับ ลากวัวคันนี้ก็กว้างที่2เมตรนะครับยาวที่4เมตร คอกสูงที่ 1.50 เมตรนะครับมีฝาท้าย แบบเปิดสวิงออกข้างนะครับ ก็บรรทุกวัวขึ้นได้ครับขึ้นได้สบาย เพราะว่าขนาดรถกระบะนะฮะวัวมันยังขึ้นได้เลยนะครับอันนี้ก็ก้าวขึ้น ก้าวขาขึ้นได้เลยนะครับสูงอยู่ที่ประมาณ35เซนนะครับ ของเราก็ให้เป็น กระทะขอบ17นะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะใหม่กระทะถอดนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าใหม่ซะทีเดียวครับเป็นกระทะถอดจากโรงงานนะครับเพราะว่า รถพวกนี้มันจะหายากนิดนึงครับ เราก็สั่งแบบลูกค้าเขาก็สะสมคนที่ขายเขาสะสมไว้นะครับแล้วก็ เราก็สั่งเข้ามานะครับ คือตัว body นะครับข้างในก็จะกว้างที่2เมตรนะครับ2เมตร ไม่รวมล้อนะครับไม่รวมล้อ ลายแดงผมอาจจะ ดำนิดนึงก็ใช้มาหลายปีนะครับ ก็เอาของบรรทุกอ้อยนี่แหละ นะครับมาใช้ ก็ดีกว่าไม่ติดครับตอนกลางวันก็ติดให้กับ เพื่อนร่วมทางนะครับเพราะว่าเรา ไฟท้ายไฟเบรกเราไม่ได้ต่อคันนี้นะครับเราต่อให้เห็นมองทะลุ อันไหนที่มันมองทะลุตรงนี้ได้เราก็จะไม่ต่อนะครับเราจะไม่ต่อไฟเราให้ กับ ผู้ที่ร่วมทางดูไฟท้ายตัวนี้เอานะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่อง2นิ้วนะครับ2นิ้วหนา 1.8 นะครับ ก็ ยึดประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ ที่วิชัยนะครับ083 338 3507นะครับ083 338 3507นะครับ ก็มีขาค้ำให้ครับ ถ้าเผื่ออยากเอาไปจอด นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่วิชัยครับ 083 338 3507 นะครับ 083 338 3507 อันนี้จะไปที่อำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีค่าส่งอยู่ 2,000 บาทนะครับ ก็ประมาณ 300 กิโลกว่าๆนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปนะครับ แล้วก็มีสะท้อนแสงให้นะครับ สะท้อนแสงไฟท้ายมีให้นะครับ สาลีช่างเขียวนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ เราใช้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กรางน้ำ4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นคาน ตัวนี้แค่พับนะครับ ไม่ได้ตัดแปะนะครับ พับ นะฮะ พับยาวไปถึงข้างหลังนะครับ ก็ถ้าเป็นรถวัวเนี่ยเราจะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะห่าง ถ้าเป็นรถลากรถเกี่ยวก็ตัวนี้ก็จะขยับมาตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้เราจะให้มันตรงล้อ เวลาแท็กเหยียบมันจะได้ไม่ยุบนะครับ รุ่นเก่าๆเราอาจจะมียุบอยู่ เพราะว่าเราจะไม่ได้ขยับมานะครับ พอขยับมาเนี่ยไอ้ร่องตรงนี้เวลาเรา รถเหยียบไม่เมื่อก่อนรุ่นเนี่ย รุ่นที่มันยุบเนี่ย เวลาฝนตกก็จะเป็นแอ่งๆสนิมก็จะกินนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นรถลากรถเกี่ยวตัวนี้เราจะขยับมาอีกนะ ขยับมาประมาณ ให้มันตรงล้อ รถเกี่ยวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น บ้านสวนเมี่ยงนะครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ในบ้านลูกค้านะครับ แต่ลูกค้าไปดูดข้าวอยู่ คำว่าไปดูดข้าวไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวข้าวนะ แล้วก็สีข้าวอยู่ หรือเกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปครับหมาดุ น่าจะดุครับมันไม่เห่า ถ้าหมาเห่านี่คือไม่ดุแต่นี่มันเงียบเลยเนี่ยนอนอยู่เนี่ย ไม่เห่าเลย นะครับ ก็รถลากวัวนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็รอลูกค้ารับนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับที่วิชัยนะครับ 083 338 3507 นะครับ ก็คันนี้ถ้าแบบนี้เลย 52,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ถ้าใกล้ก็ส่งฟรี ถ้าไกลก็มีค่าขนส่งนะครับ อย่างเคสนี้ก็ค่าขนส่งอยู่ 2,000 บาทนะครับ ก็ 300 โลพอดีนะครับ 320 โลประมาณนี้ครับ โอเคครับรอครับ